ไอวันอิลิชซึ่งเป็นนักปราชญ์ฉลาดที่สุดของโลกตะวันตก บอกผมว่าสิ่งประเสริฐสุด ที่มนุษย์ค้นได้คือจักรยานสองล้อ เพราะว่าทุกคนขี่ได้หมด รถยนต์บางคนไม่มีปัญญา แล้วมันเปลืองน้ำมัน ยิ่งเครื่องบินยิ่งแล้วใหญ่จักรยานสองล้อดีที่สุด เพราะฉะนั้นการที่พระขี่จักรยานนี่ ถือว่าถูกต้อง เพราะไม่ได้ทำร้ายสัตว์ ไม่ได้ทำร้ายเครื่องยนต์กลไก แล้วพระองค์แรกที่ขี่จักรยานสองล้อ คือท่านนัทฮันที่เวียดนามทีแรกเขาก็โจมตีท่าน ให้คนเห็นเลยว่าพระขี่จักรยาน เพราะฉะนั้นบางอย่างมันจะแหวกไปจากขนบ แต่เป็นสิ่งที่ประเสริฐควรจะทำ พระขี่จักรยานและถ้าโยมพยายามเอาอย่างพระขี่จักรยาน มากเท่าไหร่เลิกใช้รถยนต์มากเท่าไหร่ชัยชนะจะเป็นอย่างนี้โลกจะไม่ร้อนและพระก็จะนำธงชัยพระอรหันต์กลับมา
เรื่องธรรมดาไปแล้วสำหรับชาวบ้านบ้านสายตรี3ตำบลปราสาทอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์ ที่จะเห็นพระและลูกศิษย์วัดปั่นจักรยานผ่านสายตาอยู่เป็นประจำ แต่สำหรับพวกเราหรือบุคคลทั่วไปอาจจะไม่คุ้นเคยนัก ด้วยการที่กระทรวงศึกษาธิการมีนโยบายให้มีครูพระสอนศีลธรรมในช่วง 8-9 ปีที่ผ่านมา ทุกครั้งที่เดินทางจะมีครูช่วยมารับมาส่ง แต่เมื่อครูท่านนั้น early หลวงพ่อจึงเดินทางลำบากขึ้นบางครั้งต้องเดินหลายกิโลเมตร ด้วยการที่ไม่ต้องการเป็นภาระของใครในการเดินทางไปสอน หลวงพ่อสมบูรณ์สุมังคโล จึงได้หาวิธีการเดินทางไปเอง วันหนึ่งขณะเดินกลับวัดหลังจากสอนเสร็จ หลวงพ่อได้พบยายเฒ่าอายุราว70 ปี ปั่นจักรยานบรรทุกของพรุงพรัง หลวงพ่อจึงเกิดไอเดียในการเดินทางคือการใช้จักรยาน
เหตุในการไปสอนการเดินทางไปสอนของครูพระสอนศีลธรรมในโรงเรียนเนี่ย ระยะทาง3.5 กิโล นะก็มีเหตุ ที่คุณครูไม่สะดวกในการมารับมาส่งเพราะว่า คุณครูที่เคยมารับมาส่งเนี่ยเขา early นะหลวงพ่อก็เลยต้องหาวิธีทางไปสอนนักเรียนเองเลือกเอาจักรยานนะเพราะว่าจักรยานนี่มันเป็นของใกล้ตัว แต่ว่า กว่าจะ ใช้จักรยานมาปั่นได้นี่ก็ต้องทำความเข้าใจกับชุมชนซะก่อนชุมชนที่เราอยู่อาศัย นะแรกๆเขาก็ไม่เห็นด้วยเพราะว่าเขาบอกว่าเหตุผลที่เขาไม่เห็นด้วยเพราะว่า ไม่เคยเห็นพระปั่นจักรยานมาก่อน
ที่แรกก็คิดว่าทำไมหลวงพ่อถึงถีบจักรยานแล้วก็คิดแปลกๆอยู่เหมือนกันแต่ว่า คิดไปคิดมา มาศึกษากับหลวงพ่อหลวงพ่อบอกว่า ยังไงก็ต้องช่วยเหลือตัวเองที่มันก็มีกำลัง ในตัวเจ้าของด้วยอะไรแบบนี้นะ เพราะว่ายายก็ยายก็อยากถีบเหมือนกันเลยบอกนี่ก็เลยบอกหลวงพ่อว่ายายก็จะถีบเหมือนกัน
แต่ว่าตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้8 ปีแล้ว
ต่อข้อถามที่ว่าการขี่จักรยานผิดพระธรรมวินัยไหม หลวงพ่อเล่าให้เราฟังว่า
แต่จักรยานเนี่ยถามว่าพระวินัยเนี่ย ท่านบอกไว้ว่าไม่เบียดเบียนตัวเองนะไม่เบียดเบียนตนเองแล้วก็เพื่ออนุเคราะห์ มหาชน มันเป็นคำตอบเลยเพราะฉะนั้นวินัยจึงไม่ผิดนะขอยืนยัน
ที่นี่ก็มาเห็นพระอาจารย์เพิ่น ปั่นจักรยานค่ะ ถ้าใครจะว่าพวกฉันจะขานเลยเด้ โอ้ยมันไม่บาปดอกมันไม่ผิดวินัยดอก
จักรยานมันก็ช่วยดึงดูดให้เด็กน้อยเขามาวัดแล้วหลวงพ่อเพิ่นก็ ช่วยสอนเด็กน้อยอบรมเด็กน้อย
ก็เลยชวนเด็กๆมาตั้งชมรมนะชมรมจักรยานเด็กใจวิเศษ นะก็ไม่มีอะไรมากวันเสาร์มาเจอกัน วันเสาร์มาเจอกันวันนี้ไปไหน ไปพาไปเรียนรู้นะล้อหมุนการเรียนรู้เกิดขึ้น ที่ทุกอนูที่เราแทรกตัวไปเลยการเรียนรู้เกิดขึ้นโลกแห่งวัตถุนิยมเนี่ยถ้าเป็นรถเบนซ์ป้ายแดงหลวงพ่อหลวงปู่หรือว่า พระที่ นั่งรถเบนซ์รถป้ายแดงอะพูดง่ายๆรถใหม่ๆรถหรูๆอะ ยกมือไหว้เลยสาธุ แทนที่จะให้คุณค่า ของพระ ที่ทำประโยชน์ กลับไปให้เห็นคุณ มูลค่าคุณค่ามูลค่า วัดใหญ่ๆหรือว่าสร้างพระที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะหรือว่าสร้างโบสถ์สร้างวิหารร้อยล้านพันล้านเนี่ย ไปให้ค่าอย่างนั้นนะใช้เวลา แต่ว่าเรา มามองดูว่า พระที่ ซื้อหวยนะพระที่สูบบุหรี่ เนี่ยชาวบ้านเขายอมรับได้ เรามันเรื่องสิ่งเหล่านั้นเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสมมากกว่า นะเรื่องเสียหายอะไรต่างๆที่มันไม่เหมาะสมเนี่ย มันน่าจะเสียหายมากกว่าการปั่นจักรยานนะอันนี้ก็เป็นข้อที่ยืนยันว่า ชาวบ้านก็คงต้องใช้เวลาสำหรับบางคนนะแต่ว่าถ้าบางคนที่เข้าใจเรื่องหนึ่งเรื่องสุขภาพ สองเรื่องสิ่งแวดล้อมสีเขียวเนี่ย เขายกมือสาธุเลยไม่ต้องคิดมากนี่คือใช่ นะใช่วิธีการจักรยานน่าจะเป็นคำตอบของ โลกแห่งอนาคตนะทางใหม่อันเก่าแก่ นะยอมร้อนเพื่อโลกเย็นว่าไอ้เรื่องของไอ้คนที่เขาจะว่านินทาอะไรนั่นก็เรื่องปกตินะถ้าเรากลัวเราไม่ต้องทำอะไรหรอกนอนอยู่วัดเฉยๆนอนอยู่วัดเฉยๆมันก็ยังนินทาอยู่ถ้าคนมันจะนินทา เพราะฉะนั้นเราไม่ใช่อย่างนั้นนะเรามีคำตอบให้ นะให้มีคำตอบให้ว่าทำการกระทำเนี่ยเพื่ออะไร
ทุกวันนี้หลวงพ่อสมบูรณ์สุมังคโลยังใช้จักรยานในการเดินทางใกล้ไกลเพื่อเผยแผ่ธรรมะทั้งยังใช้วิถีแห่งการปั่นสอนภาวนา อิทธิพลบารมีเกรียงไกรนักข่าวพลเมืองชมรมจักรยานเพื่อสุขภาพแห่งประเทศไทย รายงาน
เราคือใบไม้ต้นเดียวกัน เราคือใบไม้ต้นเดียวกัน เวลามีมาให้เราได้ใช้ร่วมกัน เราคือใบไม้ต้นเดียวกัน